ครับ สวัสดีครับ วันนี้มาดูการโอนเงินข้ามประเทศครับ เนื่องจากว่าหลายคนนะครับก็อาจจะติดตามข้อมูลข่าวสาร ถ้าเรามีเงินอยู่ที่สิงคโปร์ ถ้าจะโอนกลับไทยจะมีค่าใช้จ่ายเท่าไหร่นะครับ โดยมีค่าที่เป็นค่าธรรมเนียมครับ นี่คือค่าธรรมเนียมในการโอนเงินบาทครับ ก็จะได้ ยี่สิบห้าจุดสอง นะครับ แล้วก็ค่าธรรมเนียมก็คือ สิบสอง เหรียญ สิบสอง เหรียญก็ประมาณ สามร้อย บาทต่อการโอน หนึ่ง ครั้งนะครับ ก็เอาข้อมูลเก็บมาฝากนะครับ สำหรับใครที่สนใจที่จะโอนเงินนะครับ ที่สิงคโปร์เนี่ยก็สามารถโอนไปได้หลายประเทศ โอนไปอินโดนีเซียก็ได้ โอนไปจีนก็ได้ โอนไปมาเลเซียก็ได้ ฟิลิปปินส์ได้ ไต้หวันได้ เวียดนามได้ครับ นี่ก็เป็น rate ของ เจ ซี Global ครับ ซึ่งเป็นก็เรียกว่าเป็น Money Exchange ของสิงคโปร์ ส่วนใหญ่ก็จะอยู่ตามพวกสถานีรถไฟฟ้าทั่วไปนะครับ เนี่ยผมอยู่ที่บูกิส เราก็สามารถหาได้นะครับ โดย search ใน Google ก็ได้ เจ ซี Global ครับ เราก็จะเห็นว่าแต่ละวันนะจะมี rate เท่าไหร่ แล้วก็ค่าธรรมเนียมเป็นอย่างไรนะครับ ก็เลยเอาข้อมูลมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันครับ